ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ บาดนี้ มือนี้ เดี๋ยวนี้หนุ่มกิน้อยกำลังจะออกไปหาเธออยู่นากับบ่าวเวียงคอนเนาะ นัดกันน้องชายเพิ่นสิเฮ็ดหยังอ่าเฮ็ดเพิ่นบอกว่ามากินข้าวสวยอยู่พี่เด้ออ้ายเด้อแล้วก็มานั่งโอ้ลมกันมื้อนี้หนุ่มกิน้อยจะไปนั่งโอ้ลมกัน ในคลิปทำอิฐของเธออยู่นานี่ก่อนเป็นถ่ายจากโทรศัพท์ แล้วก็อัพลงโทรศัพท์ ตัดต่อทางโทรศัพท์เนาะและหนุ่มกิน้อยจะมีคลิปที่สองของเธออยู่นะเต็มเต็มๆคลิปตัวนั้นก็คือแบบว่าอ่าถามทุกคำถาม ตอบทุกคำถามชัดเจนแน่นอน ไป ตอนนี้ออกไปอ่าบ้านของน้องชายเธอเลยเนาะอ่าใกล้จะฮอดเฮือนเธอแล้วอีกจะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เอ่ออาจจะเป็นตัวนี้แม่นบ่อาณาจักรแม่นบ่เออมันเข้าไปเบิ่งนี่แม่นบ่ล่ะเพียงเส้นเดียวอาณาจักรของเธออยู่นาเอ้าคือสิแม่นเข้าไปก่อนบ่แม่นก็ออกมาฮอดหอใหม่ <laughs> เอออ่ะ
ตัวนี้เลยตัวพุ่นวะ
จังว่าไปเบิ่งก่อนนี่นี่เส้นสิอ่าตอนนี้มาเฮือนน้องชายเธอเนาะส่ง location ให้ น่าจะแม่นน่าจะแม่นคุ้นๆอยู่นี่เส้นเดียวเข้าไปอ่าไปอาณาจักรเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นที่อ่าเฮ็ดข้าวสวยให้กิน เพิ่นที่เฮ็ดหยังให้กินบ่นี่น่ะเนาะโอ้ร่มรื่นดีเนาะห่มห่มเย็นดี เธออยู่นา สมกับว่าเธออยู่นาแท้ๆพี่น้องเอ้ย
อยู่นาศัตรู
อยู่นาศัตรูครับโอ้นี่นี่เนี่ยแม่นละแม่นละอาณาจักรเพิ่น
แม่นวะ
น่าจะแม่นแล้วนี่โอ้อาณาจักรของน้องชายเธอ โอ้เขียนยังไว้บ่นะโอ้รถเพิ่นครับเอาไวไฟลงมาเลยเถอะเอ้า
เสียบลงไปพ่อมาครับ
ฮะ
เสียบบ่ลง
ฮอดละเฮือนน้องชายเธออยู่พุ่นโอ้อาณาจักรเพิ่น
นี่มาหาเธออยู่นาแล้วมาฮอดสถานที่เพิ่นละสองบ่าวบ่าวกิน้อยกับบ่าวเวียงคอนอ่ะนำหน้าไปเลยเออโอ้ปานสิเพิ่นสิไปต่างประเทศไอ้บ่าวกิน้อย
โอ
หนาวบ่
้
อากาศเป็นได
ลม เย็นดีขนาดเว้ย
แม่นบ่
อ่าลมพัดดีๆบรรยากาศ
พุ่นท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นสตูของเธออยู่นาเนาะแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพุ่นกว้างใหญ่เอออืม
อืม แก้ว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 ติดตัวโอ้
โอ้คนกำลังเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเขาบรรยากาศ
มีเปล
อืม
เปลเพิ่นนอน มีรถจกรถดุดพร้อมนี่
โอ้มีครบเบิดได้เพิ่นนี่
<laughs> จกรถดุด
มีฮอดรถรถขนคำ
เออ
รถเคนรถจก
เออ
มีครบเบิด <laughs> เดี๋ยวดูดูตัว
ครบหมดเนาะ ไปย่างไปเบิ่งไปกับบ่าวกิน้อยย่างนำหนักเพิ่นเพิ่นจอบไปจอบมาเด้เพิ่นบ่ค่อยนั่นี
สบายด
สบายด
สบายดีสบายีดีเธออยู่บ่
คือสิอยู่ในเนาะ
อยู่ไหนบ่
ไปเบิ่ง
เฮ็ดหยังกิน
เดี๋ยวว่าสิปิ้งปลากับปิ้งซีน
โอ้
เออสิเฮ็ดกิน
แม่ไอ้เธอบ่นี่
แม่น
โอ้สบายดี
สบายดี
อันนี้แม่ของ
น้ำพอ
แม่ของเธออยู่นาเด้อนี่เด้อผู้ใดบ่เคยเห็นเนี่ยเด้อเป็นแม่เพิ่นนี่เด้อ
เสิร์ชเข้าทางไหน
แม่ยังหนุ่มอยู่เนาะ
เออ ยังงาม
โอ้บ่ได้นุ่มนะลุงห้าสิบเลย
ยังงามยังหนุ่ม
เออก็ยังงามไปจังว่า
เออ <laughs> ยังงามอยู่เออ
นั่นพอแต่พอได้นุ่ม
โอ้โอ้มีพ่อบ่
โอ้พ่อเพิ่น เพิ่นสบาย
สบายดีก่อนสบายดีพ่อโอ้อันนี้มันพ่อของเธอเนาะย่างไปเฮ็ดหยังนั่น
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เป็นหยังเลี้ยงโคบ่เฮ็ดหยังหั่น
เลี้ยงงู
เลี้ยงเลี้ยงงูมันเป็นไงมันคือย่างเลาะจังซั่นมันมันแหงบ่มีลูกบ่
บ่ตัวทึก
ตัวเถิกบ่
นั่นแหละ
เป็นพ่อพันธุ์บ่
นั่นแหละ
เป็นพ่อพันธุ์เนาะอันนี้พ่อของเธออยู่นาเด้อนี่เด้อบ่เคยเห็นสบายโอ้อากาศเย็นเกี่ยวข้าวแล้วบ่เฮาน่ะแม่นบ่นี่ของเฮาเบิดบ่นี่เกี่ยวแล้วหมดละโอ้
เสียดายบ่าวกิน้อยสิมาเกี่ยวซอยบ่ทันซ้ำ
<laughs> สายเธอ
ไปไปไหนไปหาเพิ่นอยู่ไหน
โอ้อันนั้นเป็นบอนเพิ่นถ่าย
ไทยเห็นอันนั้นตัวไทยอันมิวสิกไทยดนตรีมันไทยอยู่หั่น
อืม
โอ้เตียงกับเตียงไม้คักอีกลองนั่งมึงเนาะเรากินน้อยแต่นคักมันอ่านั่งแล้ว
อืม เดินเมษาลงเขาคิดฮอดผู้สาวสาวบ้านผู้เทย
<laughs> อารมณ์ดีตามอากาศ
อารมณ์ดี โอ้ลมลื่นดีอาณาจักรเพิ่นคักๆๆๆ
ยังมาอยู่เลยเนาะจังซี่เนาะ
อืมอยากมาอยู่ชมบรรยากาศดี
ไปเข้าไปหาเพิ่นบ่
อยู่ในบ่
อยู่ไหน
อยู่ในบ่บ่อยู่อืม
ยังบ่อยู่
ไปเฮาไปย่างเบิ่งเลาะเบิ่งย่างเลาะเบิ่งอยู่ในบ่โอ้เข้าไปหาไอ้เธอ
Hello
อันนี้เป็นห้องเพิ่นประชุม
ไปสำรวจเบิ่งห้องเพิ่น
อืม
ไปไปบ่าวเป็นคอนบ่าวกิน้อยพาไปสำรวจเบิ่งห้องเพิ่นอ่า
อืมไป
มีโต๊ะมีตั่งประชุมเรียบร้อย
อืมแต่ว่าก็ยังคิดว่ายังอนุรักษ์ความเป็นบ้านๆเฮาไว้เนาะก็คือ
อืม
กระแตะนะกระแตะไม้ไผ่
นั่นล่ะกระแตะไม้ไผ่
กระแตะไม้ไผ่ไว้
เด้ท่านผู้ชมนี่กระแตะไม้ไผ่อ่า
อืม
เป็นแบบแบบบ้านๆไปเลย
อืมแต่ว่าวันนี้เฮาสิมีการอ่าเดี๋ยวมีการโอ้ลมแล้วก็สัมภาษณ์กันเนาะแต่คลิปนี้นี่ให้เบิ่งแต่ภายนอกกันซื่อๆเนาะให้ไปเจอเธอก่อนแล้วก็เฮาจังสิจบคลิปกันแล้วเฮาจังมาแบบถ่ายเป็นตัดต่อดีๆอันนี้ไม่ใช่ตัดต่อทางโทรศัพท์ออกโทรศัพท์ซื่อ
นั่นแหละ อืม
อ่ามันโดยนั่นเป็นแบบง่ายๆบัดนั้นแล้วเฮาจังสิเอากล้องใหญ่ถ่ายเป็นตัดต่อเป็นดีดังโอ้ลมกินข้าวนำกัน
ตอนนี้สำรวจเพิ่นสำรวจอ่า
อืม
นี่หยังเพิ่นสำรวจมีหยังเพิ่นวะ
จับไปเพื่อทุกที่ทั่วแดนของเขาเจ้าเลย
จับไปที่ทั่วแดน
อ่า
ตามสบายเด้อลูกเด้อ
โดย
สิไปแต่งกินเจ้าเพิ่นออกมาจะเพิ่นยังเข้าห้องน้ำ
โอ้อ่ะมาละพระเอกเพิ่นมาละพระเอกเพิ่นมาละ ສະບາຍດີ ສະບາຍ ດີ
สบายดี
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
สบายดีไอ้กิน้อย
มาสบายดีบัดนี้
กับทีมงาน
มานี้มื้อนี้มาหาถือว่ามาฮอดอาณาจักรเนาะว่าสิมี
เออเถกหน้า
เถียงนา
เออ
เถียงนา
เถกหน้า
เถียงนา เถียงนา โอ้ บรรยากาศหาก็เกี่ยวข้าวแล้วบ่นี่
โอ้ยหนาว
ฮะ
เขาหากันแล้ว
ข้าวหาก็แล้ว
เออ
อือฮึ
ลมกำลังหนาวเลยสม
พอดีมื้อนี้มาเวียกอยู่แถวนี้หนิดนึงก็เลยมีโอกาสมาแวะยาม อยากมาหาหลายเทื่อละเนาะเห็นแต่อาณาจักรเห็นแต่บ่อนที่เพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะมื้อนี้สิให้ได้เบิ่งว่าบ่อนเธอเฮ็ดเฮ็ดหยังแด่เฮ็ดถ่ายคลิปจั่งใดแด่
ได้ยินดีพาทัวร์เลย
เนาะ เนาะพาทัวร์
ยินดียิน
อย่าลืมเบิ่งแล้วกดติดตามกด Subscribe ให้ได้พี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ช่องเบ้ากินน้อยเฮฮาฮาเฮ
กดไลค์กดแชร์ อือฮึ
นั่งหลังไปไป
เอาเชื่ออะไร
แต่กินเนอะ
เออ
นั่งปิ้งปลาที่ทุกแหละ
เออ
งานเขาซื้อมาโทรมันไม่ได้มาโทรดู
กินข้าวกินน้ำ
ปลาเซ่ได้ปลากันปลา
โอเค
เซ่เก่ง
ว่าสิไปนอนสารวัน
อืม ไปนอนสารวันพุ่นน่ะอันนี้นี่แม่นนาเฮาบ่เนาะ
หน้า
นั่งเปิด
อืม
ไป
จักไร่เฮกจักเฮกตาร์
ไม่รู้แล้วไม่ได้แทง
ตาป่า
บ่ฮู้บ่ฮู้แหล้วเนาะบ่ได้แทกเนาะก็ถามแล้วบ่ถามโอ้มันตายเออดอกหนึ่งนะ
เฮกตาเฮกตาไป
เฮกตาร์ปลายเนาะ
ไม่
ได้จักเป่าปีนี้เกี่ยวข้าว
ก็แบ่งกันเฮ็ด
แบ่งกันแหน่
พี่น้องเด้น้องพอ
เออ
ได้รับแปดสิบร้อยเลย
อืม
หลายหลายคนเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซน
อืมโอ้ต้นกล้วยด่างบ่
นี่
เด้นี่ๆโอ้เออมีต้นกล้วยด่าง
ลูกสายพันธุ์พิเศษได้
สายพันธุ์พิเศษ
ตัวที่ว่า
เออ
สายพันห้าแสนบาทนะ
บอตัวนี้แบบใบซอยนะ <laughs> ตัวนี้
ต้นมัน
เออโกยใบซอยได้
บ่แต่ว่าต้นต้นตัวนั้นมันเป็นสีนั่นเด้เป็นสีมันออกเป็นสีม่วงสี
เออมันมีนะอยู่ไทยต้นนั้น
อืม
ห้าแสนบาทเลย
นี่
มาก
ต้นกล้วยปันแก้ว
มากมันก็แบบนั้นแหละสุกอีกแบบนั้น
เออมากมันก็เป็นสีคือก้านมันอะไรแบบ
เป็นสีเคลื่อนเลยเปล่า
สิคือกันเลย
โอ้
เบิ่งความลมเบิ่งเอาใบโกยแล้วพ่อนะอยู่นี่นะ
อืม
ซอยวัด
ครับไปเซ็นเซ็น
หนาวหนาวหนาวเย็นอีหลีพี่น้องหนาวอีหลี
หนาวแล้วอยู่พี่บ่
อืมอยากมาแหละ
อย่า อย่ามาค้างเชฟโปดแมลงสีโชดกลางเต็นท์นอนอยู่ดาดฟ้าโอ้ยบรรยากาศยามนี้
โอ้
เพิ่นกางเต็นท์นอนตลอดเด้ยาม
แม่นบ่ ฮอดเบิ่งตามสภาพเบิ่งเวียกแล้วก่อนแม่ครับว่าบ่เข้าบ่ออกจั่งใดก็จั่งว่ากันไป
เลยเลย เออ คันไม่ได้ไปต่อกันค้างเชฟโปนที่โซนมากางเต็นท์นอนอยู่ดาดฟ้า
เออ นอนดาดฟ้า ช่วงนี้บ่ได้อัดเพลงบ่บ่ได้เฮ็ดเพลงผลงาน
นอนเบิ่งดาว ยังเกมเพลงอยู่เฮ็ดเฮ็ดอยู่เพลงอะก็แล้วไปแต่มันยังไม่ทันได้ถ่ายทำแล้วทีมงานก็ไปมายากคือน้องซิลิพรก็อยู่เซโนก็ช่วงที่มีโควิดก็เฮาไปมายากเด้
โอ้
พักเว้นพักงานก่อนเฮ็ดแนวอื่น
เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยากพวกที่เฮ็ดดนตอกดนตรีนักร้องศิลปินก็ตกงานเป็นแถว
กระทบหมดนั่นแหละ
เปลี่ยนอาชีพเลยนี่ เปลี่ยนจากอาชีพนั่นน่ะพูดเฮ็ดไร่ไถนาพู้นแล้วล่ะ เฮ็ดบางคนก็เป็น อ่า จากนักร้องก็มาเป็นพวกขนส่งบัดนี้
อืม
ขนส่งคือออนไลน์ขับรถขนส่ง
ต้องได้ปรับตัวเนาะ
เออ
เออมิฉะนั้นคืออยู่ไม่รอดได้สถานการณ์แบบนี้
เฮ็ดเวียกโทรภาพก็คือว่าแหละซุมื้อนี้ก็ได้ เฝ้าระวังผู้สปอนเซอร์เขาก็รายได้เขาบ่ได้เนาะ เขาก็สิมาสนับสนุนเจ้าได้จั่งใด ซุมื้อนี้ก็ได้มันก็ยากอยู่
แม่นว่ายุ่งยากไปหมด
ไปเห็นอาจารย์ สถานีสวรรค์ไปสัมภาษณ์หมอหมอ
อืม
ก็มีแต่หันมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซี้แหละให้พี่น้องได้เบิ่งกันธรรมชาติการเป็นอยู่ของศิลปินเรา
โย
ผลกระทบของเอิ้นว่าโควิดนี่แต่ละคนเป็นแนวใดเนาะ
ได้ ได้
กระทบหมดเพิ่นก็ได้รับผลกระทบหมดผู้น้อย
เออ
ตกเบิด
ผู้น้อยผู้หลาย
ไอ้บุญอยู่ก็พู้นไปลงไหลมองแคมของพู้น <laughs>
อันนั้นอันนั้นเราเฮ็ดประจำอยู่แล้ว
อาชีพประจำบ่เออ
อ๋อ อันนั้นอันนั้นประจำอยู่แล้วเรา
เออ
นั่งหาปลาแล้ว
หาปลา
บ้างนี่ไปหาเราที่ฉันไปทำนอนมอง
เออ เบิ่งก่อนพวกไปไปไหลมองนำเลาอยู่พู้นล่ะ
การหาปลาเป็นกีฬาก็อาจารย์งูติดทีมชาติไปเรียบร้อยแล้ว
เออ ติดทีมชาติ
นักหาปลาระดับทีมชาติแล้วเราเราอยู่บ้าน
อยู่เซโปนเรานี่บ่มีคนติดพยาธิติดโควิดมีอยู่บ่
อ่าหากระปลดล็อกดาวน์มีช่วงหลังนี่
อืม
ตอนนี้ก็ผ่อนผัน
มาจากไส
ก็เส้นทางเลขเก้ามาทางสะหวันนะเขตนี่แหละ
อืม ส่วนหลายแม่นแรงงานลาวบ่หรือเป็นคนในชุมชน
ส่วนหลาย เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เหรอ
ผู้ประจำด่าน
นั่น
ผู้เจ้าหน้าที่ที่อยู่กลุ่มเสี่ยงเพิ่นเป็นคนที่ไปมาตลอด
อืม
อยู่ลำหกก็มีอยู่เนาะ
พอช่วงพอช่วงที่มันเค็งๆแหละตอนที่มีการระบาดหลายในสะหวันนะเขตเฮาแล้วคนประชาชนเฮาไปมาก็ยากแล้วไม่มีเพิ่นจะไปเซอร์มีแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นที่ต้องได้เดินทางเฮ็ดเวียกเพิ่นน่ะนะมันก็มีความเสี่ยงเนาะส่วนหลายก็สาม
อ่า
สองสามกรณีมีแต่เจ้าหน้าที่
อืม โอ้ยยากอยู่พู้นอยู่เวียงจันทน์ก็โอ้ยห้าหกร้อย
อืม
เสี่ยงแต่ว่ามันก็อยู่ในกลุ่มคนของอันนั้นดอกกลุ่มเป็นพวกโรงงาน
ข้าวเมื่อวานนี้
โรงงานแหน่แล้วก็ไปหา
พันปลาย ก็เนี่ยเก้าร้อยมัน
โรงงานแหน่แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่แหน่
คนร้ายอยู่โรงงาน
ประชาชนก็ก็เป็นตามบ้าน
ค่าย ค่ายคุ้มค่าเนาะบางที
คุ้มค่า
คุ้มขังคุ้มขังกันหลาย
ที่แล้วคนแออัด
ระวังเอาเฮ็ดจั่งเถอะแต่แต่ระวัง
ระวังเทื่อนระวังก็ระวังก็จักมันมาแต่ไสก็มีเดะ
นั่นแหละจัง
อืม
เอาหมู่เอาหมู่หมู่ข้อยเนาะ
เออ
เอ่อตอนนั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่เชียงขวางแต่ว่าก่อนที่ล็อกดาวน์เนาะมาแต่มาแต่เชียงขวางก่อนเนาะ
จ้ะ
ก็สองสามเดือนแล้วเด้นี่มาปึ๊บแล้วมาอยู่เวียงอะเนาะอยู่เวียงแล้วไปอยู่บึงทะหลวงเลยมีแต่ไปต่อนกแอ่นน่ะ
อืม
มีแต่ไปต่อนกแอ่นต่อนกแอ่นก็บ่ได้ไปไส
โอ้
ซุมแซวนี่บ่ไปซะนะย้านคนหมู่เป็นคนขี้ย้านคนหมู่นะหมู่เอิ้นมาแม่มาแม่มึงย้านหยังคนกันเองบ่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 ไปผู้เกี่ยวมันเป็นโรคประจำตัวคือเป็นพยาธิเบาหวานเป็นความดันแน่บ่ไปบัดอยู่บ่ซื่อว่าเป็น
เอา
เป็นหวัดเป็นไอมันปวดขี้ไข้ว่าจะปวดเบิดต้นตัวไปไปกวดมันติด
ไปนะไปนะอากาศแหล้วเราไปตลอดนะ
อ้า ว บ่แล้วผู้เกี่ยวบ่ได้ไปไสเด้
เออ
อยู่แต่อยู่แต่อยู่แต่ตอนนกแอ่นอยู่ทุ่งนาอยู่เด้
โอ้
ก็ยังว่าห้วยนกแอ่นนี่นำพาหนะมาบ่ว่าซั่นโอ้
ลูกลูกเมียยังบ่ติดเนาะ
งงคือกัน ลูกเมียบ่ติด
ลูกเมียบ่ติด
นอนนำกันลูกเมียบ่ติดตัวตัวเองเป็นเฮ้ยพยาธิอันนี้มันก็มันก็เข้ากับร่างกายของคนที่คนร่างกายอ่อนแอคนบ่แข็งแรง
เออ อืม
มันไปนำอากาศนะ
เดี๋ยวนี้ไปนำอากาศบ่จักจั่งใดใจก่อนซั้นอืมคือบ่ไว้ใจไปพากลุ่มเสี่ยงอีก
โอ้ผ้าอัดปากกับผ้าตัดลาสตาร์พุ่นน่ะ
อืมรายการสโมสร
เออสโมสรชาวบ้านลาสตาร์
ไปทาปิ้งปลาชุบไปพาเลาะ
รอบ่ไป
อืม
ละเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก็คือเมื่อกี้ถ่ายเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ตัดอยู่โทรศัพท์เนาะเมื่อกี้นี้หนุ่มเธอสิพาหนุ่ม Kinoy ไปเลาะเบิ่งอาณาจักรหรือว่าเบิ่งเถียงนาอยู่นาบ่ว่าจะเป็นห้องสตูดิโอหรือห้องบ่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเสิร์ตอ่าอ่าลานลูกระเบิดเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดหนุ่ม Kinoy เจาะประเด็นไปหาเรื่องตัวที่ว่ามีข่าวลือเนาะอันที่สามก็มานั่งกินข้าวกันอันที่สี่เนาะมานั่งกินข้าวกันอ่ากินข้าวแล้วก็ล้มกันเรื่องการวางแผนชีวิตคู่รักเมียเพิ่นบ่จั่งใดบ่จะเป็นจั่งใด คลิปต่อไป ติดตามคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อไปมันเอากล้องใหญ่ถ่ายเนี่ยเนาะ อาจจะสั่นแน่ก็แบบฟ้าวๆแหน่นิดนึงก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าอันนี้คลิปโทรศัพท์ อย่าลืมกันแล้วกัน เบิ่งแล้วกดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์ไป กดแชร์ไปเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มกิน้อยเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ในเธออยู่นาอีกเนาะ เป็น อี พี ที่สองเนาะ เธออยู่นา อี พี ที่สองเต็มเรื่องเลยเนาะ ทั้งอาจเวลาพอก็จะเป็น ถ้าเวลากายก็จะเป็นอีกสอง อี พี เป็นสาม อี พี หมดแหละสำหรับหนุ่มเธอ ท่านจะได้ฮู้เกี่ยวกับเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของเธออยู่นาเต็มรูปแบบเลย อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe สบายดี